สวัสดีครับผมโหน่งณัฐดาพงษ์อาวุธอินทรวิชิตผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้านการประกันชีวิตบริษัทศรีกรุงประกันชีวิตโบรกเกอร์ครับ
สวัสดีค่ะแอนค่ะที่ปรึกษาประกันชีวิตภาคกลางประจำสาขาแจ้งวัฒนะค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องแอนครับ
สวัสดีค่ะพี่นง
ครับในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องการประกันชีวิตนะครับสำหรับบุคคลทั่วไปและก็สมาชิกผู้สนใจนะครับแล้วก็ต้องการจะตอบสอบนายหน้าประกันชีวิตสำหรับหัวข้อที่เราพูดคุยในวันนี้นะครับข้อสอบนะครับมีทั้งหมด100ข้อใช้เวลาในการสอบนะครับ2ชั่วโมงครึ่งครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
และหัวข้อแรกอะไรครับน้องแอน
หัวข้อที่1ค่ะจรรยาบรรณและศีลธรรมนะคะของนายหน้าประกันชีวิตค่ะมีทั้งหมดนะคะ10ข้อ20คะแนนค่ะ
ครับและเกณฑ์ในการสอบผ่านนะครับต้องสอบผ่านทั้งหมด7ข้อคิดเป็น 70% สำหรับหัวข้อนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าหัวข้อนี้ไม่ผ่านหัวข้อต่อไปถึงแม้เราทำคะแนนได้เยอะ
ค่ะค่ะ
ก็ไม่อาจผ่านเกณฑ์ได้นะครับและหัวข้อที่2ครับ
ใช่ใช่ค่ะ ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับประกันชีวิตนะคะมี50ข้อ100คะแนนค่ะหัวข้อที่3นะคะประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยการประกันภัย20ข้อ40คะแนนค่ะและหัวข้อสุดท้ายนะคะพรบประกันชีวิตค่ะพ.ศ. 2535และที่แก้ไขเพิ่มเติม20ข้อ40คะแนนค่ะ
ครับสำหรับหัวข้อที่2 3และ4นะครับเกณฑ์ในการสอบผ่านนะครับก็อยู่ที่ 60% ครับหรือคิดเป็นจำนวนข้อสอบ54ข้อนะครับ
ใช่ค่ะ
ในหัวที่ข้อนี้นะครับ2 3 4เนี่ยก็มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าหัวข้อแรกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีเวลาในการทำข้อสอบถึง2ชั่วโมง30นาทีค่อยๆดูทีละข้อไปนะครับแล้วก็ค่อยๆเลือกคำตอบที่คิดว่าถูกต้องที่สุดนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จรรยาบรรณและศีลธรรมในหน้าประกันชีวิตมีทั้งหมด10ข้อนะครับแล้วก็ข้อสอบก็มี10ข้อด้วยกันครับน้องแอนนะครับเรามาดูกันครับว่าจรรยาบรรณข้อที่1เป็นยังไงครับ
ใช่ค่ะ จรรยาบรรณข้อที่1นะคะมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อผู้เอาประกันภัยบริษัทและเพื่อนร่วมอาชีพ
จรรยาบรรณข้อที่2นะครับให้บริการที่ดีอย่างสม่ำเสมอและชี้แจงให้ผู้เอาประกันภัยทราบถึงสิทธิและหน้าที่เพื่อรักษาผลประโยชน์ของผู้เอาประกันภัยครับ
จรรยาบรรณข้อที่3ค่ะรักษาความลับอันมิควรเปิดเผยของผู้เอาประกันภัยและของบริษัทต่อบุคคลภายนอก
ครับจรรยาบรรณข้อที่4ครับเปิดเผยข้อความจริงของผู้เอาประกันภัยในส่วนที่เป็นสาระสำคัญเพื่อการพิจารณารับประกันภัยหรือเพื่อความสมบูรณ์แห่งกรมธรรม์ครับ
จรรยาบรรณข้อที่5นะคะไม่เสนอแนะให้ผู้เอาประกันภัยทำประกันเกินความสามารถในการชำระเบี้ยประกันนะคะหรือเสนอขายที่นอกเหนือเงื่อนไขแห่งกรมธรรม์ค่ะ
ครับจรรยาบรรณข้อที่6ครับไม่ลดหรือเสนอที่จะลดค่าบำเหน็จเพื่อเป็นการจูงใจให้เอาประกันภัยครับ
จรรยาบรรณข้อที่7นะคะไม่แนะนำให้ผู้เอาประกันภัยสละกรมธรรม์เดิมเพื่อทำสัญญาใหม่หากทำให้ผู้เอาประกันภัยเสียประโยชน์ค่ะ
ครับจรรยาบรรณข้อที่8ครับไม่กล่าวให้ร้ายทับถมนายหน้าหรือบริษัทประกันอื่นครับ
จรรยาบรรณข้อที่9นะคะหมั่นศึกษาหาความรู้ในวิชาชีพเพิ่มเติมอยู่เสมอ
ครับจรรยาบรรณข้อที่10ครับประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมประเพณีอันดีงามทั้งธำรงไว้ซึ่งเกียรติศักดิ์ศรีและคุณธรรมแห่งอาชีวปฏิญาณครับและนี่ก็คือจรรยาบรรณทั้ง10ข้อนะครับที่เราจะใช้ในการสอบนายหน้าประกันชีวิตนะครับ
ใช่ค่ะ 10ข้อนะคะ
ครับก็เรามีเวลาอย่างลืมนะครับ2ชั่วโมงกับ30นาทีค่อยๆดูทีละข้อทีละข้อไปนะครับ
70% นะคะที่ต้องผ่านนะคะจาก10ข้อนี้นะคะ
ครับทีนี้เราลองไปดูรายละเอียดของเนื้อหานะครับว่าในแต่ละข้อเนี่ยมันกล่าวถึงอะไรบ้างและตัวอย่างเป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะพี่โหน่ง
เราลองไปดูกันครับ
จรรยาบรรณข้อที่1นะคะมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อผู้เอาประกันภัยบริษัทและเพื่อนร่วมอาชีพค่ะ นายหน้าต้องมีความตั้งมั่นอยู่บนพื้นฐานของความซื่อสัตย์สุจริตและความถูกต้องอีกทั้งยังต้องคงไว้ซึ่งความจริงใจไม่หลอกลวงผู้เอาประกันภัยบริษัทและเพื่อนร่วมอาชีพด้วยกันค่ะ
แสดงว่าจรรยาบรรณข้อหนึ่งนี้เราพูดถึงความซื่อสัตย์ของนายหน้าประกันชีวิตที่มีต่อผู้เอาประกันภัยหรือลูกค้านะครับแล้วก็บริษัทประกันภัยรวมถึงเพื่อนร่วมอาชีพด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ สำหรับตัวอย่างจรรยาบรรณข้อที่1นะครับน้องแอนนะครับ
ค่ะ
เมื่อนายหน้าประกันชีวิตครับรับใบคำขอประกันภัยและเบี้ยประกันภัยมาแล้วเนี่ยนะครับจะต้องนำส่งบริษัททันทีนะครับถึงแม้ว่าจะรู้นะครับว่าในวันรุ่งขึ้นก็สามารถนำส่งได้นะตัวอย่างนะครับถ้าเกิดกรณีที่ว่าในวันนี้นะครับภรรยาที่บ้านเกิดเจ็บป่วยนะครับแล้วก็เราบังเอิญไม่มีเงินสดติดตัวนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
รู้ว่าเพิ่งมาเก็บเบี้ยประกันมาแล้วเอาเงินค่าเบี้ยประกันเนี่ยไปจ่ายชำระค่ารักษาพยาบาลก่อนอันนี้ก็ไม่สามารถทำได้นะครับ
ไม่ได้นะคะ
ถือว่าเป็นการผิดจรรยาบรรณผิดต่อลูกค้าผู้ประกันนะครับและแถมที่สำคัญนะครับถึงแม้ว่า มันสามารถที่จะนำส่งในวันรุ่งขึ้นได้ก็ผิดจรรยาบรรณเช่นเดียวกันครับ
ตัวอย่างที่2นะคะไม่กระทำการช่วยเหลือให้ลูกค้าทำประกันโดยขัดต่อหลักการประกันชีวิตด้วยการปกปิดข้อมูลลูกค้าไม่แจ้งไปยังบริษัททำการกรอกข้อมูลลูกค้าโดยลำพังหรือเซ็นชื่อแทนลูกค้าค่ะ
ก็ใช่ครับน้องแอนครับด้วยการปกปิดข้อมูลลูกค้าเนี่ยในยุคปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
ตัวอย่างนะครับการกรอกข้อมูลแทนลูกค้าเนี่ยจริงๆก็ไม่สามารถทำได้นะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเรามีระบบดิจิตอล
ค่ะ
face to face ต่างๆนะครับที่สามารถจะกรอกบนระบบได้เพราะฉะนั้นข้อมูลที่กรอกนี่จะต้องถูกต้องและเป็นการสอบถามจากลูกค้าจริงๆอันนี้สามารถทำได้แต่ถ้าเกิดเป็นการอยู่ลำพังและกรอกแทนลูกค้าอันนี้จะไม่สามารถทำได้นะครับถือว่าเป็นการผิดจรรยาบรรณข้อนี้ครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับผม นะครับน้องแอนครับสำหรับตัวอย่างที่3นะครับเราก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการยกผลงานให้เพื่อนครับที่เป็นนายหน้าประกันชีวิตด้วยกันนะครับบางครั้งเราเห็นเพื่อนๆนะครับเราผลงานดีก็จริงแต่ว่าเพื่อนยอดขายไม่มีเลยนะครับก็จะทำให้ห่อเหี่ยวไปนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราอาจจะสงสารเพื่อนก็เลย ยกผลงานให้เพื่อนไปนะครับทำให้เพื่อนรู้สึกความกระปรี้กระเปร่าฮึกเหิมอยากจะทำงานมากยิ่งขึ้นอันนี้เราเป็นความคิดของเรานะครับแต่ว่าในเชิงจรรยาบรรณครับมันเป็นการถือว่าเป็นการผิดจรรยาบรรณไม่สามารถทำได้นะครับข้อนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการเหมือนกับมีน้ำจิตน้ำใจให้กันนะครับแต่ว่า
ค่ะ อืม
ไม่สามารถทำได้ในเชิงนี้นะครับ
ค่ะ ก็คือผลงานของเราต้องเป็นของเรานะคะรักเพื่อนก็ให้ไม่ได้นะคะ
ถูกต้องครับ รับเพื่อนก็ส่วนเพื่อนกันนะครับผม
<laughs> ใช้ความรู้สึกมาทำข้อสอบไม่ได้นะคะ
ใช่ครับเราต้องแยกนะครับในเรื่องของการความรู้สึกของเรากับการที่อิงกับเรื่องข้อสอบจรรยาบรรณ
ค่ะจรรยาบรรณนะคะ
นะครับแยกออกจากกันโดยสิ้นเชิงครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ตัวอย่างที่4ค่ะ
ครับ
สามีนอนป่วยอยู่บ้านภรรยาไปขายแทนแล้วบอกว่าเป็นผลงานของสามีถือว่าผิดจรรยาบรรณเพราะไม่ซื่อสัตย์ต่อจรรยาบรรณและเพื่อนร่วมอาชีพค่ะ
ครับ นะครับก็ในข้อนี้นะครับแน่นอนครับนายหน้าประกันชีวิตนะครับลูกค้าอยากจะซื้อกับใครเนี่ยจะต้องซื้อกับคนนั้นเราจะส่งใครไปแทนไม่ได้นะถึงแม้ว่าจะเป็นคนในครอบครัวก็ตามนะครับอันนี้ไม่สามารถทำได้ถือว่าเป็นการผิดจรรยาบรรณนะครับ
ค่ะ อา
สำหรับตัวอย่างที่5นะครับ หากนายหน้านะครับนำเสนอขายประกันชีวิตแบบชำระเบี้ยเป็นรายปีแต่ขณะส่งมอบกรมธรรม์ให้กับลูกค้าเนี่ยลูกค้าได้ใบเสร็จเป็นชำระแบบรายเดือนนะครับถือว่าผิดจรรยาบรรณครับเพราะว่าไม่มีความซื่อสัตย์ต่อผู้เอาประกันภัยนะครับน้องแอน
ค่ะ ค่ะตัวอย่างนะคะคือนายหน้านะคะรับเงินนะคะมาเป็นเบี้ยประกันแบบรายปีการนำส่งก็ต้องเป็นแบบรายปีนะคะไม่ใช่นำส่งเป็นแบบรายเดือน
ครับ ครับ ซึ่งถ้าเกิดมันผิดก็ถือว่าผิดวัตถุประสงค์ของผู้เอาประกันภัยที่จะชำระไปแบบรายปี
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่สามารถทำได้นะครับ
ค่ะ
ครับผมสำหรับจรรยาบรรณข้อที่2นะครับเขาบอกว่าให้บริการที่ดีอย่างสม่ำเสมอและชี้แจงให้ผู้เอาประกันภัยทราบถึงสิทธิและหน้าที่เพื่อรักษาผลประโยชน์ของผู้เอาประกันภัยนะครับเขาบอกว่านายหน้าประกันชีวิตนะครับต้องมีความพร้อมในการให้บริการลูกค้าทั้งบุคลิกภาพข้อมูลต่างๆที่จะต้องใช้ถึงการแนะนำให้กับผู้เอาประกันภัยนะครับรวมถึงการเข้าพบเนี่ยนะครับก็ต้องมีความเสมอต้นเสมอปลายตรงนัดนะครับที่ลูกค้านัดหมายไว้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทั้งนี้นะครับมันต้องรวมไปถึงทั้งก่อนการขายและก็หลังการขายด้วยนะครับ
ตัวอย่างที่1นะคะนายหน้านะคะไม่มาเก็บเบี้ยประกันนะคะหรือให้บริการลูกค้านะคะโดยลูกค้าไม่ทราบถึงผลเสียถือว่าผิดจรรยาบรรณนะคะที่ไม่ให้บริการที่ดีสม่ำเสมอไม่ชี้แจงให้ผู้เอาประกันภัยทราบถึงสิทธิและหน้าที่ อย่างไรก็ตามนายหน้านะคะควรแจ้งให้ผู้เอาประกันภัยทราบว่าการมาเก็บเบี้ยประกันภัยเป็นการให้บริการผู้เอาประกันภัยยังมีหน้าที่นำส่งเบี้ยประกันภัยแม้ว่านายหน้าจะไม่มาเก็บเบี้ยตามกำหนดก็ตามค่ะ
ครับเพราะทั้งนี้ก็เพื่อรักษาสิทธิ์ของผู้เอาประกันภัยให้กรมธรรม์ยังมีผลบังคับอยู่ใช่ไหมครับน้องแอนนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่ต้องรอให้นายหน้ามารับเบี้ยประกันอย่างเดียวนะคะ
ครับผม ได้ครับผมสำหรับตัวอย่างที่2ครับน้องแอนครับเขาบอกว่าในกรณีที่ลูกค้านะครับประสบปัญหาทางการเงินนะครับในขณะที่ทำประกันภัยมาแล้วเนี่ย1
ค่ะ
ปีครึ่งนะครับและนายหน้าไปแนะนำว่าโอเคสามารถที่กู้กรมธรรม์ได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันผิดนะครับในการที่กรมธรรม์ประกันชีวิตจะมีมูลค่าที่สามารถกู้ได้เนี่ย
ค่ะ อืม
มันต้องกรมธรรม์ที่มีอายุ2 ปีไปแล้ว2 ปีไปแล้วนะครับซึ่งการชี้แจงสิทธิ์แบบนี้ให้ลูกค้าเข้าใจว่าสามารถกู้ได้เนี่ยเป็นการชี้แจงที่ผิดจรรยาบรรณครับซึ่งผิดหลักเกณฑ์ด้วยนะครับผมอันนี้ไม่สามารถทำได้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ตัวอย่างที่3ค่ะหากลูกค้านะคะมาปรึกษาเรื่องการยกเลิกกรมธรรม์นายหน้าจัดการยกเลิกกรมธรรม์ให้เลยถือว่าผิดจรรยาบรรณเพราะนายหน้าไม่ชี้แจงให้ทราบ ถึงสิทธิและหน้าที่ของผู้เอาประกันภัยใช่ไหมคะพี่หน่ง
นะครับในกรณีอย่างนี้นะครับกรณีที่ลูกค้ามาปรึกษาเรานะครับในฐานะนายหน้าประกันชีวิตว่าอยากจะยกเลิกกรมธรรม์
จ้ะ
สิ่งแรกที่นายหน้าควรจะทำก็คือว่านะครับต้องชี้แจงรายละเอียดของลูกค้าว่าคุณลูกค้าเนี่ยนะครับเสียสิทธิอะไรไปบ้าง
อือฮึ อืม
แล้วเสียอะไรไปบ้างมากน้อยแค่ไหนนะครับและให้ลูกค้าได้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับหากว่าลูกค้ายังยืนยันในสิทธิ์ว่าต้องการยกเลิกกรมธรรม์เราถึงจะควรที่จะยกเลิกให้ลูกค้าได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ จรรยาบรรณข้อที่3
ครับ
รักษาความลับอันมิควรเปิดเผยของผู้เอาประกันภัย และของบริษัทต่อบุคคลภายนอก นายหน้าต้องไม่เปิดเผยความลับของบุคคลทั้งสองฝ่ายดังต่อไปนี้ต่อบุคคลภายนอก 1. ผู้เอาประกันภัย นายหน้าต้องไม่นำความลับข้อมูลข่าวสารของผู้เอาประกันภัยทั้งเรื่องรายละเอียดส่วนตัว เรื่องที่อยู่ในใบคำขอไปเปิดเผยต่อบุคคลอื่น
นะครับอันนี้นะครับในหัวข้อนี้คำว่าบุคคลภายนอกนะครับ
ค่ะ
จะมีนอกจากผู้เอาประกันภัยนะครับนายหน้าประกันชีวิตและบริษัทประกันชีวิตแล้วเนี่ยนอกเหนือจาก3คนนี้แล้วนะครับ ที่เหลือถือว่าเป็นบุคคลภายนอกทั้งสิ้นเรานะครับในฐานะนายหน้าประกันชีวิตไม่สามารถนำข้อมูลไปเปิดเผยได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ 2. บริษัทประกันชีวิต นายหน้าต้องไม่นำความลับของบริษัทไปเปิดเผยต่อบุคคลภายนอก ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายเสียชื่อเสียงแก่ภาพพจน์ของบริษัทด้วยเช่นกัน
สำหรับกรณีบริษัทประกันชีวิตนะครับน้องแอนในกรณีที่นายหน้านะครับได้ยินข่าวลือมานะครับว่า
ค่ะ
บริษัทประกันมีผลประกอบการแบบนู้นแบบนี้ดีไม่ดีนะครับเราก็อาจจะทำให้ไปพูดต่อนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายกับบริษัทประกันนั้นๆได้หรืออาจจะถูกฟ้องร้องได้นะครับ ในกรณีที่เราอยากจะรู้หรือทราบข้อมูลจริงๆว่าบริษัทประกันชีวิตนั้นมีผลประกอบการเป็นอย่างไรในปัจจุบันนี้ครับเราสามารถไปดูทางเว็บไซต์ของคปภ.หรือเว็บไซต์ของบริษัทประกันชีวิตต่างๆได้ครับเพราะเป็นข้อมูลที่เขาเปิดเผยเป็นแบบสาธารณะครับเราสามารถตรวจสอบได้ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ ค่ะ ตัวอย่างที่1ค่ะนายหน้านะคะนำเรื่องของภรรยาผู้เอาประกันภัยที่เป็นมะเร็งนะคะไปเปิดเผย ตัวนี้นะคะไม่ผิดจรรยาบรรณเพราะว่าความลับของภรรยาผู้เอาประกันมิใช่ผู้เอาประกันค่ะ ตัวนี้ทำไมถึงไม่ผิดจรรยาบรรณนะพี่โหน่ง
นะครับโดยปกติครับในข้อนี้จรรยาบรรณข้อ3นี้นะครับน้องแอน
ค่ะ
คำว่าผู้เอาประกันภัยความลับของผู้เอาประกันภัยก็คือตัวผู้เอาประกันภัยเองนะครับแต่ละเคสนี้นะครับภรรยาผู้เอาประกันภัยยังไม่ใช่ผู้เอาประกันภัยเพราะฉะนั้นจึงไม่ผิดจรรยาบรรณครับ
ค่ะ ค่ะแล้วถ้าในอนาคตภรรยาของผู้เอาประกันภัยท่านนี้มาเป็นลูกค้าเราเป็นผู้เอาประกันภัย
นะ ครับ แน่นอนครับถ้ากรณีที่ต่อไปในอนาคต
ค่ะ
ลูกค้านะครับรายนี้หรือภรรยานะครับมาเป็นผู้เอาประกันภัยแน่นอนครับนายหน้าเคสนี้ก็จะผิดทันทีถือว่าผิดจรรยาบรรณถ้าเกิดเอาความลับของตัวภรรยาไปเปิดเผยเช่นเอาเรื่องของอาชีพรายได้ของเขาไปเปิดเผยนะครับก็ทำให้ผิดจรรยาบรรณเช่นเดียวกันครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ ตัวอย่างต่อมานะครับเป็นตัวอย่างที่2นะครับสำหรับจรรยาบรรณข้อที่3นะครับผู้เอาประกันภัยทำประกันโดยให้ลูกติดของตนเองนะครับก็พูดง่ายๆว่ามีลูกติดมาแล้วแต่งงานใหม่นะครับก็ทำประกันชีวิตนะครับแล้วให้ลูกติดเป็นผู้รับประโยชน์นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยปกปิดเรื่องของผู้รับประโยชน์นะครับไม่ให้ภรรยาใหม่ทราบถามว่านายหน้าทำถูกต้องหรือเปล่าครับเคสนี้
ก็ตัวนี้นะคะไม่ผิดจรรยาบรรณนะคะนายหน้าทำถูกต้องแล้วเพราะว่าเป็นข้อมูลของผู้เอาประกันภัยนะคะเราจะไม่แจ้งให้บุคคลภายนอกทราบค่ะ
เพราะว่ากรณีนี้ภรรยาถือว่าเป็นบุคคลภายนอกเพราะไม่ใช่ผู้เอาประกันภัยที่เราพูดกันตั้งแต่ตอนต้นนะครับโอเคครับสำหรับจรรยาบรรณข้อ4ครับน้องแอน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
การเปิดเผยข้อความจริงของผู้เอาประกันภัยครับในส่วนที่เป็นสาระสำคัญเพื่อการพิจารณารับประกันภัยหรือเพื่อความสมบูรณ์แห่งกรมธรรม์นะครับเขาบอกว่า นายหน้าต้องแนะนำให้ผู้เอาประกันภัยนะครับเปิดเผยข้อความจริงในส่วนที่เป็นสาระสำคัญในการพิจารณารับประกันภัยโดยครับนายหน้าประกันชีวิตต้องแนะนำให้ผู้เอาประกันภัยนะครับหรือผู้เอาประกันชีวิตเนี่ยเปิดเผยข้อมูลตามความเป็นจริงครับที่มีในใบคำขอเอาประกันภัยตัวอย่างเช่นนะครับอาชีพรายได้นะครับประวัติสุขภาพหรือการเคยถูกปฏิเสธการรับประกันหรือการถูกเลื่อนรับประกันหรือเปล่านะครับเพราะสิ่งเหล่านี้มีผลต่อการพิจารณารับประกันว่าบริษัทประกันชีวิตจะรับด้วยเบี้ยปกติหรือว่าจะถูกการกำหนดเบี้ยในอัตราที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับ
ตัวอย่างที่1ค่ะนายหน้าประกันภัยนะคะต้องไม่ให้ความช่วยเหลือผู้ขอเอาประกันภัยในการปกปิดข้อเท็จจริงซึ่งเป็นสาระสำคัญนะคะโดยมีเจตนาให้บริษัทตกลงรับประกันภัยรายดังกล่าว
อย่างในกรณีนี้ครับในกรณีที่ว่าคุณลูกค้านะครับปรึกษานะครับเพราะว่ามีปัญหาสุขภาพหรืออาจจะเจ็บป่วยอยู่อาจจะมาปรึกษานายหน้านะครับว่าเอ๊ะเราควรจะแถลงความเป็นจริงหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นนายหน้าประกันชีวิตครับเราควรจะแนะนำลูกค้าว่าให้แถลงถ้อยคำตามความเป็นจริงครับเคยเป็นหรือไม่เคยเป็นให้แถลงความต่างเพราะมีผลต่อการพิจารณารับประกันของบริษัทประกันชีวิตครับ
ค่ะ จ้ะพี่ ค่ะ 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 ตัวอย่างที่2ค่ะนายหน้านะคะไม่แจ้งเรื่องการเปลี่ยนอาชีพที่เป็นอันตรายน้อยลงนะคะเช่นตอนทำประกันนะคะปีแรกเป็นตำรวจนะคะพี่
ครับผม
แล้วก็หลังจากนั้นก็มาเปลี่ยนเป็นเจ้าของกิจการร้านหนังสืออันนี้เขาบอกว่าไม่ผิดจรรยาบรรณนะคะเพราะว่าข้อมูลดังกล่าวไม่ใช่สาระสำคัญในการพิจารณารับประกันภัยอันนี้แอนอยากจะรบกวนพี่โหน่งค่ะช่วยขยายความตรงนี้ให้หน่อยค่ะ
ครับ ได้ครับผมนะครับสำหรับเคสนี้นะครับลูกค้ารายนี้ได้รับการรับประกันจากบริษัทประกันชีวิตแล้วนะครับในฐานะที่เป็นตำรวจนะครับแต่ต่อมาเนี่ยเขามีความเสี่ยงน้อยลงเพราะว่าเปลี่ยนอาชีพจากตำรวจมาเป็นเจ้าของกิจการนั้นความเสี่ยงของลูกค้ารายนี้ลดลง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไม่มีผลกับกรมธรรม์ฉบับนี้เลยในกรณีข้างครับถ้าเกิดว่าลูกค้ารายนี้เกิดมีการเปลี่ยนอาชีพที่มีความเสี่ยงสูงขึ้นซึ่งมันมีผลกระทบกับกรมธรรม์ความคุ้มครองแน่นอนอันนั้นจะถือว่าอาจจะต้องแจ้งให้บริษัททราบเพราะฉะนั้นนะครับน้องแอนเคสนี้เนี่ยเนื่องด้วยความเสี่ยงของลูกค้ารายนี้ลดลงนะครับไม่มีผลต่อกรมธรรม์นะครับนายหน้ารายนี้ครับจึงไม่ได้ทำผิดจรรยาบรรณนะครับ
จ้ะ ค่ะ
แต่ในกรณีกลับกันครับถ้าหากว่าความเสี่ยงของลูกค้ารายนี้เพิ่มขึ้นนะครับและนายหน้าไม่ได้แจ้งเสียอันนี้ถือว่าผิดจรรยาบรรณนะครับ
ค่ะ จรรยาบรรณข้อที่5นะคะไม่เสนอให้ผู้เอาประกันภัยทำประกันภัยเกินความสามารถในการชำระเบี้ยประกันภัยหรือเสนอที่นอกเหนือเงื่อนไขแห่งกรมธรรม์ นายหน้านะคะควรเสนอขายแบบประกันที่เหมาะสมกับความต้องการและความจำเป็นของผู้เอาประกันภัย โดยคำนึงถึงความสามารถในการชำระเบี้ยประกันภัยของผู้เอาประกันภัยด้วยเป็นหลักนะคะเพราะหากผู้เอาประกันภัยนะคะทำประกันภัยเกินความสามารถในการชำระเบี้ยประกันภัยแล้วนะคะผู้เอาประกันภัยนะคะอาจจะไม่สามารถนะคะรักษากรมธรรม์ไว้จนครบกำหนดสัญญาได้นะคะซึ่งจะก่อให้เกิดผลเสียต่อผู้เอาประกันภัยเองทำให้ผลประโยชน์ที่พึงจะได้รับนั้นนะคะไม่ครบถ้วนตามเงื่อนไขนะคะ และวัตถุประสงค์ที่ตั้งใจไว้อีกทั้งนะคะยังส่งผลเสียต่อบริษัทประกันภัยและภาพลักษณ์ของธุรกิจประกันภัยอีกด้วยค่ะ
สำหรับตัวอย่างในข้อนี้นะครับน้องแอนเขาสมมุติว่าลูกค้ามีรายได้
ค่ะ
9,000 บาทนะครับนายหน้านะครับเสนอให้บิดาของลูกค้านะครับซึ่งเป็นเศรษฐีพันล้านทำประกันภัยให้โดยจ่ายชำระเบี้ยให้ 100,000 บาทนะครับในกรณีอย่างนี้ถือว่าผิดจรรยาบรรณไหมครับ
ค่ะ ไม่ผิดจรรยาบรรณนะคะเพราะผู้ชำระเบี้ยคือบิดาแต่หากลูกค้าเป็นผู้ชำระเบี้ยเองค่ะพี่โหน่งอันนี้ถือว่านายหน้าทำผิดจรรยาบรรณค่ะ
ครับ แสดงว่าเคสนี้ถ้าหากว่าเราจะเสนอให้ลูกค้าโดยที่ไม่มีเกี่ยวกับบิดามาชำระเบี้ยให้นะครับเราควรจะเสนอเบี้ยแบบที่ลูกค้าสามารถชำระได้และก็สามารถชำระได้ยาวนานไม่เรียกว่าไม่แลบไปจากกรมธรรม์นะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือดูจากรายได้ของลูกค้าเป็นหลักนะคะในการชำระเบี้ยประกัน
ครับผมนะครับสำหรับตัวอย่างต่อมาครับในกรณีนะครับลูกค้าเป็นหนี้ธนาคารอยู่นะครับนายหน้าประกันชีวิตควรจะเสนอแบบประกันแบบไหนหรือควรทำยังไงครับให้ลูกค้าสนใจในการทำประกันครับน้องแอน
ค่ะ ค่ะถ้าแนะนำนะคะนายหน้านะคะควรแนะนำให้ลูกค้านะคะซื้อประกันนะคะตามความสามารถนะคะที่สามารถชำระเบี้ยได้ค่ะ
ครับ ก็คือเราต้องดูว่าแบบประกันแบบไหนที่เหมาะสมกับลูกค้าแล้วเบี้ยประกันที่ไหนลูกค้าจ่ายไหวอาจจะเป็นชำระรายปีหรือรายเดือนก็แล้วแต่ใช่ไหมครับโอเคครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตามความต้องการของลูกค้านะคะ
ได้ครับผม สำหรับตัวอย่างที่3นะครับนายกนะครับเป็นนายหน้าและแนะนำให้นางขอซึ่งเป็นภรรยาของตนเองนะครับทำประกันชีวิตนะครับโดยจ่ายเบี้ยสูงกว่ารายได้ของนางขอครับ นายกซึ่งเป็นนายหน้าเขาก็เสนอที่จะจ่ายเบี้ยให้ครึ่งหนึ่งอันนี้ถือว่าผิดจรรยาบรรณไหมครับน้องแอน
ผิดจรรยาบรรณนะคะเพราะว่านายกนะคะผู้เป็นนายหน้านะคะเสนอให้นางขอถึงแม้เป็นภรรยานะคะทำประกันเกินความสามารถในการชำระเบี้ยประกันค่ะ
ครับ แสดงว่าในกรณีแบบนี้เราดูผู้เอาประกันรายได้ของผู้เอาประกันเป็นหลักนะว่าถึงแม้ว่าจะมีภรรยามีสามีหรือภรรยาเป็นนายหน้าก็ตามแต่ว่าตัวผู้เอาประกันภัยคือใครมีรายได้เท่าไหร่ใช่ไหมครับโอเคครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ จรรยาบรรณข้อที่ 6 ค่ะไม่ลดหรือเสนอที่จะลดค่าบำเหน็จเพื่อเป็นการจูงใจให้เอาประกันภัยค่ะค่าบำเหน็จที่ได้รับนะคะจากทางบริษัทคือค่าตอบแทนที่บริษัทจ่ายให้กับนายหน้าเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายนะคะให้บริการแก่ผู้เอาประกันภัยดังนั้นนายหน้าจึงไม่ควรที่เสนอลดค่าบำเหน็จของตนเองนะคะไม่ว่าจะด้วยเหตุใดก็ตามเพื่อเป็นการจูงใจนะคะให้ลูกค้าตัดสินใจทำประกันกับเราทั้งนี้นายหน้าควรจูงใจหรือชี้แนะให้ลูกค้านะคะเห็นผลประโยชน์นะคะของการทำประกันชีวิตมากกว่าค่ะ
ครับในกรณีแบบนี้นะครับสำหรับเรื่องการไม่ลดหรือเสนอที่จะลดเนี่ย
ค่ะ
เราอาจจะมีเห็นกันทั่วๆไปนะครับว่าเอ๊ะบางครั้งมีการนำเสนอลูกค้าแล้วก็บอกว่าจะมีของแถมนู่นของแถมนี่ถ้าอย่างนี้เราแถมให้ลูกค้าก่อนถือว่าผิดจรรยาบรรณไหมครับน้องแอน
ค่ะ ไม่ได้นะคะผิดจรรยาบรรณนะคะ
ถือเป็นการจูงใจให้ลูกค้าทำประกันก็เลยไม่รู้ว่าลูกค้าเห็นประโยชน์ของกรมธรรม์ประกันชีวิตจริงหรือว่าอยากจะได้ของแถม
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ ตัวอย่างแรกนะครับการที่นายหน้าจ่ายเบี้ยประกันปีแรกให้หรือเสนอให้ทองคำผิดจรรยาบรรณไหมครับ
ผิดจรรยาบรรณนะคะเพราะการเสนอจ่ายเบี้ยหรือเสนอทองคำแทนเป็นรูปแบบหนึ่งนะคะของการลดค่าบำเหน็จเป็นการจูงใจค่ะพี่โหน่ง
ครับอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้อาจจะเป็นลูกค้าอยากได้ทองมากกว่าเห็นประโยชน์ของกรมธรรม์ก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าผิดจรรยาบรรณนะครับถัดมาครับ
ค่ะ
นายหน้าไม่เคยลด ค่าบำเหน็จแต่ใช้วิธีเลี้ยงอาหารกลางวันหรือแบ่งเงินค่าบำเหน็จเพื่อซื้อดอกไม้ให้ลูกค้าในวันสำคัญเช่นวันปีใหม่วันเกิดอย่างนี้เป็นต้นครับอันนี้ผิดจรรยาบรรณไหมครับ
ไม่ผิดนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ลดค่าบำเหน็จให้ลูกค้าทำประกันกับเราค่ะ
นะครับตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับในกรณีอย่างนี้ครับสมมติว่าในกรณีที่นายหน้านะครับเป็นนายหน้าใหม่แล้วก็ไปขายประกันชีวิตให้กับหัวหน้างานแล้วก็เพื่อนร่วมงานนะครับเพื่อนร่วมงานก็ให้ความตอบรับอย่างดีนะครับก็ซื้อกับกรมธรรม์หลังจากนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นายหน้าอาจจะซึ้งใจครับก็มีการเลี้ยงรับประทานอาหารอย่างนี้เราผิดจรรยาบรรณไหมครับน้องแอน
ไม่ผิดนะคะ
ไม่ผิดเนาะเพราะถือว่าเป็นการ
ค่ะ เป็นแบบว่าเป็นใช่ค่ะ
เลี้ยงขอบคุณ หลังจากที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเป็นกรณีแบบนี้ก็คือถือว่าไม่ผิดกรมจรรยาบรรณนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะนายหน้านะคะให้ผู้เอาประกันภัยกู้เงินเพราะว่าเห็นเป็นคนดีนะคะเราเลยไม่คิดดอกเบี้ยกับลูกค้านะคะ
ครับ
ลูกค้านะคะจึงนำดอกเบี้ยที่ไม่ต้องมาชำระ มาทำประกันชีวิตกับเรานะคะตัวนี้ผิดจรรยาบรรณไหมคะพี่หนง
อันนี้ถือว่าไม่ผิดจรรยาบรรณครับเพราะว่าในการซื้อประกันชีวิตนะครับลูกค้าเอาดอกเบี้ยที่ประหยัดไปได้เนี่ยมาซื้อประกันโดยไม่ได้มีเกี่ยวเรื่องกับการลดค่าบำเหน็จ
ค่ะ ค่ะ
อะไรเลยเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ผิดจรรยาบรรณครับ
ไม่ได้เป็นการจูงใจด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ จรรยาบรรณข้อที่7ครับไม่แนะนำให้ผู้เอาประกันภัยสละกรมธรรม์เดิมเพื่อทำสัญญาใหม่หากทำให้ผู้เอาประกันภัยเสียประโยชน์นะครับโดยนายหน้าต้องไม่แนะนำผู้เอาประกันภัยยกเลิกหรือเวนคืนกรมธรรม์นะครับหรือทำการเปลี่ยนแปลงมูลค่ากรมธรรม์หากทำให้คุณลูกค้าหรือผู้ถือกรมธรรม์เนี่ยเสียประโยชน์ไปนะครับเพราะการทำสัญญาฉบับใหม่นะครับลูกค้าอาจต้องชำระเบี้ยประกันที่สูงขึ้นรวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆมากขึ้นเช่นค่าตรวจสุขภาพนะครับหรือว่าค่าอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นในการพิจารณารับประกันของบริษัทประกันชีวิตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะเสียประโยชน์ครับระยะยาวออกไปลูกค้าเสียเบี้ยเพิ่มแน่นอนนะครับลักษณะนี้ไม่ควรแนะนำให้ลูกค้ายกเลิกกรมธรรม์ครับ
ค่ะ ตัวอย่างที่1นะคะ หากลูกค้านะคะชำระงวดแรกมาแล้วแต่กรมธรรม์ยังไม่ออกค่ะพี่นายหน้าแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนแบบประกันใหม่ที่ผลประโยชน์มากกว่าเดิมผิดจรรยาบรรณไหมคะ
โอเคครับลักษณะแบบนี้กรมธรรม์ยังไม่ได้มีผลบังคับยังไม่ได้อนุมัติถือว่าไม่ผิดจรรยาบรรณครับลูกค้าอาจจะเห็นประโยชน์ที่มากกว่าซึ่งลูกค้าเห็นเองนะครับก็สามารถที่จะขอเปลี่ยนแบบประกันได้แต่ในกรณีกลับกันครับถ้ากรมธรรม์ฉบับนี้ได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วเกิดนายหน้าไปแนะนำว่ามันมีกรมธรรม์อีกฉบับหนึ่งที่แบบประกันเนี่ยมีผลประโยชน์ดีกว่าไปจูงใจให้ลูกค้าเปลี่ยนแล้วลูกค้าเปลี่ยนอันนี้ถือผิดจรรยาบรรณนะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ ตัวอย่างที่2ค่ะลูกค้านะคะต้องการยกเลิกกรมธรรม์นายหน้ายกเลิกให้เลยโดยไม่ชี้แจงให้ลูกค้าเห็นนะคะว่ามีผลดีผลเสียอะไรบ้างอันนี้ผิดจรรยาบรรณไหมคะพี่
แน่นอนครับผิดจรรยาบรรณแบบเต็มร้อยเลยครับอันนี้เพราะว่าในการที่ลูกค้ามาขอให้เรายกเลิกกรมธรรม์ให้เนี่ย
ค่ะ
นายหน้าประกันชีวิตมีหน้าที่ที่ต้องชี้แจงให้ลูกค้าทราบก่อนว่าหลังจากยกเลิกไปแล้วเนี่ยลูกค้าจะเสียประโยชน์อะไรบ้างอย่างเช่นนะครับอย่างที่พี่เราคุยกันว่าจะเสียเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเสียเบี้ยประกันเพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าเสียสิทธิ์การรักษาพยาบาลอะไรต่างๆพวกนี้นะครับที่ทำให้ลูกค้าเสียสิทธิ์ไปโดยสิ้นเชิงนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าเกิดไปทำให้ลูกค้าเนี่ยครับถือว่านายหน้าทำผิดจรรยาบรรณครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวอย่างต่อมานะครับสำหรับในกรณีที่บริษัทมีการปรับปรุงแบบประกันใหม่นะครับซึ่งนะครับผลประโยชน์ดีขึ้นนะครับและก็ให้ผู้ประกันสามารถที่จะเลือกแบบประกันแบบเดิมหรือแบบใหม่ที่เกิดขึ้นมาก็ได้นะครับ
ค่ะ จ้ะ
ในกรณีถ้าเกิดนายหน้านะครับ ไปแนะนำให้ลูกค้านะครับเป็นแบบประกันนะครับ
ค่ะ
โดยผู้ประกันภัยจะต้องเสีย เงินเพิ่มอีกเล็กน้อยเนี่ยแบบนี้ถือว่าผิดจรรยาบรรณไหมครับ
ไม่ผิดจรรยาบรรณนะคะเพราะว่าผู้เอาประกันภัยนะคะลูกค้า
ครับ
ไม่เสียผลประโยชน์อะไรนะคะแล้วก็เป็นสิทธิ์ของลูกค้าด้วยค่ะในหน้านะคะสามารถกระทำการได้เลยค่ะ
ก็คือเราเสนอให้ลูกค้าได้พิจารณาว่าลูกค้าอยากจะเลือกแบบประกันแบบเก่าหรือแบบใหม่ก็ได้นะครับเราลูกค้าเป็นผู้ตัดสินใจเอง
จ้ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
จรรยาบรรณข้อที่8ค่ะไม่กล่าวร้ายทับถมนายหน้าหรือบริษัทอื่นนะคะนายหน้าที่ดีนะคะต้องไม่กล่าวร้ายพาดพิงหรือกล่าวทับถมนายหน้าท่านอื่นหรือบริษัทประกันชีวิตอื่นนะคะรวมถึงไม่กล่าวโอ้อวดยกย่องนะคะบริษัทของตัวเองนะคะหรือแบบประกันชีวิตของตัวเองที่ตนทำอยู่นะคะเกินความเป็นจริงค่ะ
อ๋อลักษณะนี้ก็คือหมายความว่าเราไม่ให้เรียกว่าไม่มีการไปพูดพาดพิงถึงนายหน้าประกันชีวิตท่านอื่นว่าเขาไม่ดีอย่างนู้นไม่ดีอย่างนี้หรือว่าบริษัทประกันนั้นไม่ดีอย่างนู้นไม่ดีอย่างนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือไม่สามารถทำได้
ใช่ค่ะ
ถือว่าผิดจรรยาบรรณใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นนะครับในการกล่าวถึงนายหน้าคนอื่นนะครับว่าเขามีพฤติกรรมเจ้าชู้มีภรรยาหลายคน
ค่ะ
ชอบพูดปดชอบโกหกเชื่อถือไม่ได้
ค่ะ
ชอบเที่ยวกลางคืนอย่างนี้ผิดจรรยาบรรณไหมครับ
ผิดจรรยาบรรณนะคะเพราะว่าเป็นการกล่าวร้ายทับถมนายหน้าท่านอื่นค่ะ
ชัดเจนเลยใช่ไหมครับแบบนี้นะครับและการกล่าวหาว่าบริษัทอื่นจ่ายเงินล่าช้า
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่สนใจผู้เอาประกันหรือเป็นบริษัทที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับยังไม่มีระบบการให้บริการที่ดีอย่างเงี้ยถือว่าผิดจรรยาบรรณไหมครับน้องแอน
ค่ะ ผิดจรรยาบรรณนะคะพี่โหน่งเพราะว่าเป็นการกล่าวร้ายทับถมบริษัทประกันชีวิตอื่นค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำไม่ได้
ค่ะผิดนะคะ
นะสิ่งไม่ได้ผิดจรรยาบรรณนะครับ และอย่างเช่นการบอกว่าบริษัทของตนเนี่ยครับจ่ายผลประโยชน์ที่มีกรมธรรม์ดีกว่าบริษัทอื่นๆนะครับ
ค่ะ
ไม่มีบริษัทไหนจ่ายดีกว่านี้อีกแล้วนะครับว่าเป็นบริษัทเดียวในประเทศนะครับที่คปภ.อนุญาตให้ขายได้อย่างเงี้ยถือว่าผิดจรรยาบรรณไหมครับ
นะคะ อันนี้ก็ผิดจรรยาบรรณนะคะเพราะว่าเป็นการกล่าวโอ้อวดนะคะยกย่องบริษัทตัวเองนะคะหรือแบบประกันของตนเองเกินความเป็นจริงค่ะเป็นการกล่าวเชิงทับถมบริษัทอื่นด้วย
ซึ่งทับถมบริษัทเองด้วยนะครับครับผม
ใช่ค่ะผิดนะคะ
ผิดจรรยาบรรณไม่ควรทำนะครับไม่ควรทำนะครับ
ค่ะ
และในกรณีอย่างนี้ครับน้องแอนนายหน้าชักชวนทำประกันแล้วบอกว่าบริษัทของตนมีฐานะทางการเงินมั่นคงครับนะฮะแล้วก็มีทรัพย์สินมากกว่าบริษัทอื่นๆนะครับและโอกาสล้มละลายเนี่ยน้อยที่สุดเลยถ้าจะไม่มีเลยอันนี้ผิดจรรยาบรรณไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่ผิดจรรยาบรรณนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ไปกล่าวเชิงทับถมบริษัทประกันชีวิตอื่นเราพูดถึงบริษัทประกันชีวิตของเราเองค่ะ
ใช่ครับและที่แน่นอนนะครับ หากคุณลูกค้านะครับหรือผู้เอาประกันนะครับอยากจะรู้ว่าอยากจะทราบว่าบริษัทประกันชีวิตแต่ละบริษัทเนี่ยมีความมั่นคงมีทรัพย์สินมากจริงหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะพี่
ปัจจุบันนี้นะครับใน เรียกว่าในออนไลน์ต่างๆในเว็บไซต์ของแต่ละบริษัทก็จะมีการเปิดเผยข้อมูลพวกนี้
ค่ะ
ลูกค้าสามารถตรวจสอบได้และก็สามารถรู้ได้ว่าความมั่นคงที่เรากล่าวอ้างถึงเนี่ยเป็นจริงหรือไม่จริงได้ครับ
ใช่ค่ะตรวจสอบได้นะคะ
ครับ จรรยาบรรณข้อที่9ครับน้องแอนเขาบอกว่านายหน้าประกันชีวิตต้องหมั่นศึกษาหาความรู้ในวิชาชีพเพิ่มเติมอยู่เสมอนะครับการเป็นนายหน้าประกันชีวิตนะครับหลังจากที่เราสอบได้แล้วเนี่ยนะครับนอกจากสิ่งที่เราเรียนรู้ไปแล้วเราจะต้องไปเรียนรู้เพิ่มพูนในเรื่องความรู้ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการประกันชีวิตเกี่ยวกับวิชาชีพของนายหน้าเช่นนะครับเรื่องเกี่ยวกับระบบภาษีการเงินนะครับเรื่องของการพูดต่อหน้าสาธารณะถึงนี้เป็นต้นเป็นสิ่งที่นายหน้าประกันชีวิต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็สามารถที่จะให้คำปรึกษากับผู้ที่มาขอคำปรึกษาหรือบุคคลทั่วไปได้
ค่ะ
นะครับ
ตัวอย่างที่1การที่นายหน้านะคะถือว่าตนเองนะคะมีความรู้ความสามารถมากกว่าคนอื่นเพราะว่าจบการศึกษาด้านธุรกิจจากต่างประเทศจึงไม่สนใจหาความรู้เพิ่มเติมอันนี้ถือว่าผิดจรรยาบรรณไหมคะพี่
ถือว่าผิดจรรยาบรรณนะครับเพราะว่าในจรรยาบรรณข้อนี้กล่าวไว้ว่านะครับว่านายหน้าประกันชีวิตที่ดีจะต้องหมั่นศึกษาหาความรู้เพราะฉะนั้นถึงแม้เขาจะจบจากการสถาบันการศึกษาใดมาก็ตามถ้าเขาหยุดอยู่แค่นั้นก็เท่ากับอยู่กับที่ไม่ได้มีการพัฒนาขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นการที่ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมาก็จะสามารถทำให้เขาสามารถนำไปใช้กับวิชาชีพการประกันชีวิตต่างๆได้ด้วยครับ
ค่ะ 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 ตัวอย่างที่2ค่ะการสมัครเรียนฝึกพูดนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะว่านายหน้านะคะต้องใช้ศาสตร์และศิลป์ในการพูดสื่อสารหรือขายประกันให้กับผู้เอาประกันอยู่แล้วนะคะ
ครับการเรียนการฝึกการพูดเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีครับแน่นอนครับการเป็นนายหน้าประกันชีวิตที่ดีเนี่ยครับเราจะต้องมีการฝึกฝนนะครับในการเจรจาการพูดคุยทั้งต่อบุคคลและก็ต่อสาธารณชนนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีการฝึกการเรียนการพูดเนี่ยนะครับเราจะสามารถสื่อสารกับผู้เอาประกันสื่อสารกับ
ค่ะ
บุคคลภายนอกต่างๆนะครับและสามารถที่จะให้คำปรึกษากับบุคคลทั่วๆไปได้ด้วยครับ
ค่ะ จรรยาบรรณข้อที่10นะคะ ประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมอันดีงามนะคะทั้งธำรงไว้ซึ่งเกียรติศักดิ์ศรีและคุณธรรมแห่งอาชีวปฏิญาณตรงนี้นะคะหมายถึงว่าในหน้านะคะต้องเป็นผู้ประพฤติดีจิตใจดีปรารถนาดีต่อผู้อื่นโดยสุจริตใจค่ะประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมอันดีงามมีความเป็นมิตรที่ดีต่อผู้อื่นนะคะมีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพมีคุณธรรมแห่งอาชีวปฏิญาณค่ะ
ครับในกรณีนี้ครับถ้าเราพูดถึงศีลนะครับศีลก็คือเราลองนึกถึงภาพศีล5ครับห้ามพูดปดนะครับต่างๆพวกนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่นายหน้าควรจะปฏิบัติครับอย่างเช่นถ้าเกิดเราไปพบกับลูกค้าเนี่ยเราต้องพูดความจริงให้ลูกค้าฟังเพราะฉะนั้นห้ามพูดปดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นให้นึกถึงคำว่าศีลไว้นะครับ
ค่ะ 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 พฤติกรรมนะคะที่ไม่อยู่ในศีลธรรมอันดีงามนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะชอบดื่มเหล้าค่ะ
ครับก็ผิดศีลข้อหนึ่งครับ
ค่ะตีสนิทนะคะแอนมาคุยกับพี่หนงบ่อยๆเนี่ยหวังผลประโยชน์กะให้พี่หนงเนี่ยซื้อประกันกับแอน
ก็แสดงว่าไม่จริงใจใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะ หรือนำเบี้ยประกันนะคะที่อยู่ในช่วงเวลาผ่อนผันตัวนี้นะคะไปใช้ก่อน
ก็แน่นอนครับผิดต่อผู้เอาประกันใช่ไหมครับ
นะคะผิดจรรยาบรรณด้วยใช่ไหมพี่
ผิดจรรยาบรรณด้วยครับข้อนี้นะครับ
ค่ะในหน้าผู้ชายนะคะชอบพูดโกหกหลอกลวงกับผู้หญิงสาวเวลาไปเที่ยวที่ต่างๆนะคะแต่ไม่เคยพูดโกหกกับผู้เอาประกันภัยค่ะพี่
ครับ ครับแน่นอนครับสำหรับกรณีนี้นะครับนายหน้าผู้ชายชอบไปพูดโกหกหญิงสาวถือเป็นการผิดจรรยาบรรณครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในข้อศีลนะครับที่ผิดด้วยนะครับถึงแม้ว่าเคสนี้นะครับลูกค้าจะไม่เคยถูกหลอกลวงลูกค้าได้รับการดูแลเป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ก็ตามครับนายหน้าประกันชีวิตเนี่ยต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนทั่วไปบุคคลทั่วไปรวมถึงทีมงานด้วย
อืม ค่ะ
นั้นการที่นายหน้าประพฤติผิด ศีลธรรมข้อใดข้อหนึ่งก็ถือเป็นการผิดจรรยาบรรณเช่นเดียวกันครับ นะครับน้องแอนนี่คือจรรยาบรรณทั้ง10ข้อนะครับที่เราจะใช้ในการสอบกันนะครับข้อกำหนดนะครับที่จะเกณฑ์ในการผ่านในการทำการข้อสอบนี้นะครับมีข้อสอบทั้งหมด10ข้อ
ค่ะ ค่ะ
เราต้องทำให้ผ่านอย่างน้อย7ข้อนะครับก็คือจะทำให้ผ่านเกณฑ์ในการสอบได้นะครับ
ค่ะ ทั้งนี้นะคะยังมีอีก3หัวข้อนะคะที่จะต้องใช้ในการสอบนายหน้าประกันชีวิตนะคะความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับประกันชีวิต ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยการประกันภัยพรบประกันชีวิตพ.ศ. 2535 และที่แก้ไขเพิ่มเติมค่ะ